สวัสดีครับทุกคน พบกันเช่นเคยนะครับ ผม Arthur Beone เรายังอยู่ในเดือนแห่งการปฏิวัติตัวเองนะครับ วันนี้เข้าวันที่ห้าแล้ว เมื่อวานนี้เราพูดเรื่องเป้าหมาย ความสำคัญของการตั้งเป้าหมาย มีเป้าหมาย แต่บางครั้งนะครับ มีเป้าหมายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอสำหรับบางคน หรือยังไม่ชัด ก็อาจจะมีพลังไม่พอที่จะไปสู่เป้าหมายหรือความฝันนั้น วันนี้จึงอยากเสนอด้วยเรื่องแรงบันดาลใจ เรามาคุยเรื่องแรงบันดาลใจครับ วันนี้ แรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่มันออกมาจากภายใน เป็นพลังที่มันออกมาจากภายใน เป็นความต้องการที่มันออกมาจากจิตใจของเรา เพราะว่าบางครั้งนะครับ เรามีเป้าหมายอย่างเดียวโดยขาดแรงบันดาลใจเนี่ย มันอาจจะไม่มีพลังสำหรับบางคนนะ ตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาเยอะแยะมากมายนะครับว่า บางครั้งที่เราทำไปเรื่อยๆมันขาดพลังบางสิ่งบางอย่าง พอเราค้นพบแรงบันดาลใจ ในสิ่งที่เราจะทำ มันเพิ่มพลังเป็นมากมายทวีคูณเป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยนะครับ เพราะว่าแรงบันดาลใจที่สำคัญเนี่ยสำหรับบางคน มันก็แตกต่างกันนะครับ บางคนอาจจะมีแรงบันดาลใจเรื่องหาเงิน หาเงิน ใช้หนี้ ล้างหนี้ หรือบางคนอาจจะมีแรงบันดาลใจเรื่องอยากจะมีบ้านใหม่ อยากจะมีรถหรูๆ หรือแรงบันดาลใจอยากจะไปเที่ยวในดินแดนในฝัน ถ้ามันมีแรงบันดาลใจที่แท้จริงนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย โดยเฉพาะการค้นพบแรงบันดาลใจที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา ถ้าเราทำเพื่อตัวเราเท่านั้นเนี่ย เราอาจจะยอมแพ้ง่ายๆนะ เราอาจจะล้มเลิกง่ายๆ เพราะบางครั้งเราอาจจะคิดว่าทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนี่ เราก็โอเค ชีวิตเราก็โอเค จะไปดิ้นรนต่อสู้อะไรมากมาย เรามีโอกาสคิดได้นะครับ แต่ถ้าเราถ้าแต่ถ้าเรามีแรงบันดาลใจทำเพื่อใครบางคน อาจจะทำเพื่อ พ่อแม่อาจจะทำเพื่อลูก อาจจะทำเพื่อ ทีม ทำเพื่อ ครูเพื่อโค้ช หรือ ทำเพื่อ บางสิ่งบางอย่าง แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีแตกต่างกัน แต่ถ้าเราค้นพบมันจริงๆว่า เราทำเพื่อ คนนี้ จริงๆเราจะสู้ไม่ถอย เราจะกัดไม่ปล่อยเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ล้มเลิกง่ายๆ มันเป็น ความต้องการประสบความสำเร็จเพื่อใครบางคนหรือเพื่อ บางสิ่งบางอย่าง ลองค้นหาแรงบันดาลใจของตัวเองดูนะครับว่า เรามีแรงบันดาลใจ ที่แท้จริงคืออะไร ผมเคยมีแรงบันดาลใจที่จะ พาคนรักไปเที่ยว ดินแดนในฝัน สมัยหลายปีมาแล้ว ก็คืออเมริกาซานฟรานซิสโก เรารู้สึกว่า เป็นความปรารถนาที่รุนแรงมาก เราต้องการที่จะพาคนรักของเราไปฮันนีมูน ในดินแดนในฝันนั้น และเราก็ ตัดสินใจ ลงมือทำ อย่างมีเป้าหมายอย่างเด็ดเดี่ยวไม่มีเหนื่อยไม่มีท้อไม่มีใกล้ไม่มีไกล ลุยงานแบบ เมามัน ในที่สุดก็บรรลุเป้าหมายที่เรา ใฝ่ฝันไว้เพราะมันเกิดจากแรงบันดาลใจที่แท้จริงที่เรา พบ ค้นพบมัน ก็ลอง ให้พวกเราลองเขียน แรงบันดาลใจมาสักอย่างน้อยสักห้าเรื่องนะครับว่า เรามีแรงบันดาลใจที่จะไปสู่เป้าหมายนั้นเพื่อใคร หรือเพื่อสิ่งใด สักห้าประการนะครับ นั่นแหละจะทำให้เรา ปลดปล่อย พลังศักยภาพในตัวเราออกมาอย่างมากมายมหาศาล อย่างล้นเหลือ นะครับสำหรับวันนี้ จบเพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ